ตอน
จริงๆก็จริงๆวันนี้
อ่าหนูก่อนหนูก่อน
อี พี แรก on ใช่ไหมครับ จริงๆยังใจไม่หายหรอกจริงๆวันนี้ดีใจมากครับ ที่ในที่สุดก็ได้ on แล้วภาคพิเศษ แต่ว่าถ้าถึงวันที่ อี พี สี่ on ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายเราจะไม่มีอีกแล้วก็
เออ
ก็คงแบบใจหายเหมือนกันครับ เพราะว่ายังไม่อยากให้จบ แต่ว่าก็ต้องจบ
อืม คิดไหมว่าไอ้ตอนที่วันที่เราถ่ายซีนสุดท้ายของเรื่องเนี้ยตอนภาพพิเศษ
อ๋อคิดฮะคิด
คิดไหมเออว่าแบบ
ความรู้สึกเราเป็น
ตอนนั้น
เออว่าความรู้สึกว่า
ยังไง
กับตัวละครที่
เฮ้ยเรา
โอ้ตอนนั้นก็ใจหายตรง
เราเล่นด้วย
feel แบบว่าจะไม่ได้ถ่ายทำ
อ๋อ
นิ่งเฮียแล้ว
ตอนปิดกล้อง
ใช่ มันก็จะเป็น feel ที่แบบ เหมือนเราได้ส่ง มันก็จะเป็น feel เหมือนได้ส่งตัวละครแบบถึงฝั่งแบบจริง ๆ แล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ใจหายครับ แต่ถ้าถามวันนี้วันนี้ happy ฮะว่าที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมกันแล้วเราก็จะดูมากๆครับผม
ใช่วัน วันนี้
แปล
ใช่
วันนี้แบบ
ว่าจริงๆแล้วในความรู้สึกของของซีกับนุนิวเองอะก็รู้สึกว่าณวันเนี้ยทั้งตัวหนูเกื้อกับเฮียเหลียงก็คือประสบความสำเร็จเรารู้สึกว่าเขาถึงฝั่งที่เราต้องการแล้ว
ตื่นเต้น
ใช่ครับผมพอรู้ไม่มีบทแล้วครับ
อะไรนะ
ไม่มีบทแล้วเขาเล่นไปหมดแล้ว ใช่
จริงๆเราคุยหรือขอบคุณกับตัวละครที่เราได้รับมา
อุ้ยขอบขอบคุณเสมอเลยครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่รักมากๆคนหนึ่งเลยครับผมเรารู้สึกว่าตัวละครนี้มีชีวิตและให้ให้กับไม่ใช่เล่นแค่ซีรีส์อ่ะ
อา
มันให้กับในชีวิตจริงเราด้วยอะไร
นิวเหรอลูก
ทุกทุก ทุกวันนี้ความรู้สึกของตัวละครยังอยู่ในตัวเราอยู่
ยัง อืม ก็ตอนที่ถ่ายภาพปกติจบแล้วปิดกล้องใช่ไหมครับ ก็มีนึกถึงตัวละครบ่อยๆมากๆเลย แล้วก็แบบจริงๆมีแอบเศร้าด้วยว่าแบบเราคิดถึงเขาจังเลย อยากจะ อยากจะ อยากจะเป็นเขาอีก
อา
แล้วก็พอเปิดภาคพิเศษก็ ก็เหมือนได้รื้อฟื้นความรู้สึก
อา
ใน เอ่อ ในตัวเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็พอปิดกล้องเสร็จปุ๊บก็ อืม เศร้าอีกแล้ว
หรือว่าหนูจะเป็นหนูเกื้อไปเลยในชีวิต ไม่มีหนูนิวในโลกนี้แล้ว
อ้าว
โอ้โห
หนักนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หนักนะ
ไม่มีหนูแล้วเหรอ
ตกใจนะดูช็อกด้วย
น้องเหวอเลยอ่ะ
เป็นหนูเกื้อกับเฮียเหลียไปเลย
งั้นหนู งั้นหนูไปเดบิวต์เกาหลีแล้วไม่กลับมาเลยนะ
เออ
spoil เหรอ
เอ้า
มาเอ้า
เอ้า
ไม่ก็
อ๋อมีมีอยู่ในดิสเออมีใน
หนูเกื้อเขาเลือกไ
teaser
ดูเขาไลฟ์นะตัดออก
ง
อะไรพี่ซีพี่ซีว่านุ่นนุ่นนิวเป็นหนูเกื้อติดมาในชีวิตจริงมากแค่ไหนนะวันเนี้ยที่จะไปอยู่ด้วยกันทุกวันอย่างเงี้ย
ได้
อืมติดมาในชีวิตจริงไหม จริง ๆ มันก็มีบ้างครับ เพราะว่าเรามองว่ามันเป็น part ในอย่างที่บอกไปว่าหนูเกื้อมันจะเป็น part ที่แสดงออกมากกว่ามากกว่าหนูนิว
อืม
ซึ่งขยายความมากขึ้นหรือว่าการพูดมากขึ้นท่าทางมากขึ้น
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นหนูเกื้อในสมมติวันที่เป็นซีนุนิวเนี่ยแบบมีลักษณะท่าทางเออเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่อ่ะอะไรเงี้ยมีไหม
ที่อยู่ดีเจอว่าเอาเจอนุ่นนิวแต่ว่าเอา
โอ้ยหนูเกื้อก็มีหลาย part ตอนแรกจะเป็นจะเป็นหนูเกื้อมากกว่าหลังก็จะเป็นไอเกื้อครับผมตอนนี้ก็จะมีผสมกันบ้าง ตอนนี้ก็เหมือนชีวิตจริงว่าแบบว่าอ่ะจะจบอ่ะบัณฑิตอ่ะจะรับปริญญาหนูก็รับปีหน้าอะไรเงี้ยอยากร้องเพลงก็เก่งอะไรเงี้ย
เออเนี่ย เออ
อืมไม่งั้นพี่ติดใจตรงไอ้เกื้อคือเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ใช่สิหมายถึง
เออไป
ไอ้เรา
ไอเกื้อ
ไปนะ
มันจะมองไม่ค่อยเห็นว่า
ไอ้เกื้อเออ
ความความแสบครับ แสบดื้อซนของหนู เพราะว่าตอนแรกๆไม่ได้แบบซนขนาดนี้ครับผมใช่
เออ
ช่วงนี้แกล้งครับช่วงนี้แกล้ง
แต่
แกล้งบ่อยใช่ก็เลย
เฮียบ่อย
แต่
โดนแกล้งกลับ
แต่อย่างหลายคนรู้สึกว่านุนิวติดมาเพราะว่าความง้อความแบบว่าเอาใจเอาอะไรอย่างเงี้ยให้เฮียเอาใจอะไรอย่างเงี้ยมันติดมาขนาดนั้นป่ะ
ไปถึงหนูเกื้อหรือหนูนิว
นุ
หมาย
หนูนิว
นิวอ่ะ
ถึง
หนูนิวติด
นุนิวติด
นุนิ
หนูเกื้อม
หนูเกื้อมา
ว
า
เกื้อมาไหม
ติด ติด character มา
จริงๆก็ไม่รู้ว่า
หนูเกื้อไม่ค่อยอ้อนขนาดนั้นนะหนูนิวอ้อนกว่าเยอะ
อ้อน
เอ
อ๋อ
ใช่
อ
อันนี้คือ
ใช่
อาจจะใช่
บอกกันเองหรือบอกพี่เนี่ย
เออ
อันนี้อันนี้บอกให้ทุกคนดูว่า
คิดอยู่คิดอยู่
อ่ะอันนี้อันนี้เรารู้ตัวไหมว่าเราอ้อนกว่าอย่างที่เฮียเขาว่า
อ่า
ก
ชีวิตจ็ริง
ไม่มันเป็นหนูอยู่แล้วไง
ถ้าลองนึก ถ้าลอง
เออ
ใช่
นึกภาพดูก็ก็ใช่แหละครับหนูเกื้อไม่
ก็ใช่
ใช่
ได้อ้อนเท่าหนูนิวครับ
เออแล้วตัวเฮียชอบชอบนิวแบบไหนมากกว่ากันระหว่างระหว่างเป็นหนูเกื้อกับเป็นหนูนิว
เออ เอาเวอร์ชันไหนมาก่อน กับ
โอ้ยจริงๆไม่ได้แบบว่า worry เลยครับจริงๆแบบที่เป็นหนูก็เป็นหนูอะไรเงี้ยมันเป็นตัวเองอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วชอบให้เขาอ้อนไหมคะ
อ่าไหนอ้อนหน่อยแล้ว
เออ
ก็อ้อนอยู่ทุกวัน
<laughs> อ้อนอ้อนหนูทุกวัน
ก็ปกตินุนิวเป็นคนขี้อ้อน
<laughs> ไม่เอาไม่อ้อนให้ดูหรอ
พี่อ้อนอ้อนกว่า
ใช่ครับขี้อ้อนชอบ
เป็นคนขี้อ้อนในชีวิตที่เจอคนแรกในชีวิต
ก็ออนอยู่
โอ้
อะไรนะ
เออ
เพราะหนูเป็นคนอ้อนเยอะมาก
แบบ
เออ
อ้อนเก่งชอบลูบพุงลูบอก
อ้อนเยอะ
เออ
ก็แบบมัน
คามาเกยหัวไหล่บ้าง
เออ
อืมชอบ skinship ครับ
อ้วนเฮียอ้วนฮะเฮียอ้วน
ไม่อ้วน
อ่ะซีซีรีส์
แต่ไม่แต่แต่ว่าพี่ซีก็ตามใจเขาตลอดนะ
ตามใจ เฮียตามใจหนู ไม่ไม่ได้เรียกว่าตามใจก็ ก็ปล่อยไปตาม feel อะ
ไปไปตาม feel
เออ
เออไม่ได้เชิงตามใจ
หรือเราแพ้คนขี้อ้อนอย่างนี้อยู่แล้ววะพี่ซี
อ่ะงั้นเข้าเรื่อง
ถ้าถ้าไม่อ้อนก็จะถ้าอ้อนก็ดีกว่าครับผมเพราะ
ไปเรื่อง
ถ้าอ้อนก็ดีกว่า
ว่าถ้าไม่อ้อนก็จะดูเหมือนแบบว่า
เรื่องเพลงเรื่องเพลงประกอบซีรีส์มัน
อ๋อเพลงเออ
อ่ะไปเพลงก่อนไปเพลงก่อน
มันไม่มีอะไรฟังไม่ใช่
ไม่เป็นไร
มา
ฟัง
เล่าไปก่อนเล่าไปก่อน
มาเอา
เดี๋ยวจะให้ขายเพลง
อ้อนก็ดีกว่า
เออ
เอาก็ดีกว่า
เออ
อ่ะซีรีส์
มีเพลงปล่อยออกมาแล้ว
ภาคนี้มีเพลงประกอบออกมาใหม่หนึ่งเพลงด้วย
ใช่ครับเป็น
จะเต้นก่อนมะ
อ่า
จะเต้นมาที่ลงใน
เฮ้ย
<laughs>
ทวิตเตอร์
เราเต้นนี้เต้นนี้
เต้นเหรอเต้นเหรอครับ
เออ
เออ
อ่าอ่า
อ่ะอ่ะอ่ะโชว์หนึ่ง step
สอนสอนหน่อย
เออ
อ่ะ
เนี่ยเปิดตอนนี้เสียงนี้เปิดพอดีเลยครับ
เปิดได้ไหม
ต้องต้องลองไปด้วยเราเต้นไปด้วยอ่ะผมพี่ พี่ร้องให้ไม่ได้
ชื่อเพลง
เดี๋ยวนะ
เออ
ชื่อเพลงว่าอะไร
ชื่อเพลงรักก็รักดีครับผม
รักก็รักดีครับ
อ่า
เป็นเพลงแบบว่า
อ่า
main ของ Cutie Pie ทู You ครับผม
เออ
อืมเพิ่งปล่อยไปเลยครับใช
ใช่ ใช่แนวแนวคามิ่หน่อยเพราะว่าแต่งกับพี่เอลฟูครับผมพี่เอลฟู
อ๋อ
มันมีท่าเต้นด้วยใช่ไหม
นี่ครับ
อ่าไหน
มี
มี
ท่าเต้น
อันไหนเราเราเราต้องสอนหน่อยสอน
challenge ด้วย
อ่ะสอนสอนท่าเต้นหน่อย
ทำ challenge
หลบเลยก็
จะเล่นใน
อ่า
ต้องถอยแล้วกันนะอ่ะอ่ะ
TikTok หน่อย
ตืดตืด
อ่ะ
ลองด้วยสิพี่ซีลอง
อ่ะ
อืม
เราร้องยังไงอ่ะ
ต้องใครร้อง
อ่ะ
สิบเก้า
ได้ครับเอ่อ
จำได้ไหมนะ
จะร้องอันไหนเราร้องแบบร้องแบบต่ำๆหรือว่าอันต่ำๆ
อ่าลอง
โอ้ อ่ะความเป็นนักร้อง
นี่
อ่ะเอามันไปแล้วว่าอ่ะแล้วเอาใหม่ก็ได้หนึ่งสองสาม
ไปแล้ว หนึ่งสองสาม
อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น
แบบไม่รักก็ไม่ได้และพอเธอสะกดฉัน <laughs> จำไม่ได้
น่ารักอ่ะ
เออ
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 เดี๋ยวนะ
เพลงพี่
ทำ
ก็ใจมัน
ซีจริงปะเนี่ย
ทำอะไรทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมาย
เจออะไรเธอมากมาย ก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหน
คงไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิด
เออ
เฮ้ยตืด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 
ใจ
อ่า
รักก็รักดี <laughs> นี่
อ่ะรักก็รักดิ จำไม่ได้ เราไม่ได้ซ้อมแบบจริงจัง
โอเคเป็นไงเป็นไงบ้างกับเพลงนี้ที่ได้ร้องเพลงคู่กันอะไรเงี้ย
ตอนตอนแรกแบบว่าฟังก็แบบว่าเออก็สนุกแต่พอมาร้องจริงๆแล้วก็แบบว่าอัดจริงๆเนี่ยก็สนุกกว่าที่คิดเพราะมันมีท่อนแรปด้วยอะไรเงี้ยใช่
ใช่ครับ
แต่เป็นเพลงเราเนอะเป็นเพลงเราเนอะ
แต่ต้องเต้น เออ
ก็นะ
เป็นเพลงอะไร
ใช่เป็นเป็นเพลงเราไหมเป็นเพลงซีรีส์ครับผม โอ เอส ที ซีรีส์ครับผมก็เป็นเพลงเราเลย
ก็เป็นเพลงเราด้วยครับ
ถือว่าเป็นเพลงที่ต้องมาเต้นคู่กันเยอะ
อืม
จริงๆมัน เราอยากทำ challenge เลยแบบท่าเต้นที่แบบเต้นง่ายๆอะไรเงี้
อ่าอ่าอ่า
จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีไอ้คนน่ารักแล้วครับ
ยครับผม
อืม
ประมาณ feel feel นี้เลยครับเพลงนี้ก็เหมือนกันก็มีท่าเต้นด้วย ใช่แต่ว่ามีรักก็รักดี
อืม
challenge ครับใช่ไปเต้นได้เลย
ใช่สามารถไปเต้นได้ครับผมไปแอบส่อง
แต่แต่ แต่ต้องมีคนสอน เออ
ลงคลิปไปแล้วเต้นได้
<laughs>
แต่ถ้าดูคลิปนี้ก็จะไม่ได้เพราะว่าเต้นผิด
เออ
อ่ะปีใหม่ปี
คือ
ถามเรื่องกล่องของขวัญที่แรกกัน
ใหม่ที่ผ่าน ปีใหม่ที่ผ่านมาได้ของขวัญอะไรกัน
หนูให้เสื้อครับผมเสื้อแจ็คเก็ตครับผมใช่
เออ อ่ะ
ทำไมทำไมถึงทำไมทำไมถึงถึงให้เสื้อ
อ๋อ
กันหนาวเหรอ
เสื้อยังไง
อ๋อก็
ใช่เสื้อเสื้อแจ็คเก็ต
อืมรู้สึกรู้สึกว่ายังไม่เคยให้ที่เป็นเสื้อผ้ากับเฮียเลยครับใช่แล้วก็เห็นเฮียแบบแต่งตัวก็เลยแบบอยากจะลองซื้อเสื้อ เสื้อที่แบบว่าผมชอบครับตัวเนี้ยเห็นแล้วรู้สึกว่าเออสวยมากเลยก็เลยแบบเอาเลยจริงๆอยากได้เองด้วยครับ
อ่า
เอาอยาก
เดี๋ยวนะหนู
แต่ว่า
ได้เองเหรอ
ซื้อที่หนูชอบเหรอลูก
แต่ว่าทำไมจะอยากให้เสื้อใส่
เดี๋ยวเฮียใส่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเฮียให้หนูใส่
ซื้อที่หนูชอบแต่ว่าให้เฮีย
ก็อยากใส่
ก็
เออ
ก็รู้สึกว่า เราก็ชอบด้วยแล้วก็อยากให้เฮียใส่ตัวที่เราชอบก็คิดว่าเฮียจะชอบเหมือนกันเพราะมันสวยจริงๆ
อืม
อ่ะแล้วเราชอบไหมคะ
ก็ถ้าเฮียเบื่อแล้วก็เดี๋ยวหนูใส่ต่อก็ได้
ใช่สลับกันใส่นี่แหละ
อ่า
แล้ว
จริงๆเราจริงๆเรา
ตัวตัวเท่ากัน
ด้วยกัน
ตัวเท่ากันด้วย
ไม่เฮียตัวใหญ่กว่า
จริงๆเรารู้ไซส์เขาเหรอเราถึงได้ซื้อเสื้อให้ถูก
เออเรารู้ได้ไง
เสื้อผ้ามันซื้อยากนะลูก
ก็ เฮียตัวใหญ่กว่าผมนิดนึงครับก็
เออ สูงกว่านิด
ก็ ก็ไม่นิดหรอก <laughs> ก็ลองดูครับว่าแบบรู้สึกว่าจริงๆตัวที่ผมไซส์ที่พอดีกับผมรู้สึกว่าตัวจะ
<laughs>
เล็กไปสำหรับเฮียนิดนึงเขาก็เลยเพิ่มมานิดหน่อย
อ่า
แต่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 เขา เราใส่ได้พอดีไหมคะ
ใส่ได้ใส่ได้ครับใส่ได้พอดีครับผมใช่
อ๋อแปลว่าเขาก็วัดไซส์เราถูก
โอ้ยจริงๆเขาเรียกว่าอะไรอะ
เขากะใส่แล้ว
ใส่เล็กมันก็ดูดีแบบใส่ oversize ก็ดูดีแบบใช่
อ่าแล้วของพี่ซีไง
เราชอบไหมเราชอบมันจริงแล้วพอเห็นเสื้อที่เขามา
โอ้ยชอบครับเพราะว่าหนูซื้อแบรนด์ที่ชอบแต่บอกว่า <laughs> ซื้อแพงแต่ก็ไม่เป็นไรครับตั้งใจให้ด้วยใจก็โอเคครับผม
อ่าแล้วพี่ซีให้อะไรเลย
พี่เทียให้
โอ้ยของผมไม่มีราคาแต่มีคุณค่าครับผม
คุณค่าทางใจ
เป็นอะไรคะ
ใช่
อะไรให้อะไรพี่
เออ
ของเฮียของเฮียเป็น
ซีให้อะไร
แอมครับผมแล้วก็เป็นไมค์ร้องเพลงครับที่สามารถปรับจูนได้เห็นหนูชอบแบบ
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วรู้รู้สึกว่าหนูก็มีทุกอย่างแล้วแต่สิ่งเนี้ยยังไม่มี
อ่า
ใช่ก็เอาไมค์ไปร้องที่บ้านเลยปรับจูนได้เหมือนจะได้ออกงาน
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ซีพูดบอกว่ามันไม่มีราคามันมันแพงมาก
จริงๆมันก็มีนะ
แพง
นะคะ
<laughs> กำลัง
เออ
มันไม่ได้มีขนาดนั้น
จะบอกแล้วว่ามันก็มีก็มีก็มีราคาอยู่
อ่ามีอ่าถูกมีมีราคาแต่ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้น
เออ
ก็มีครับ
แต่มีคุณค่าใช่
เออ อ่ะโอเคไม่เป็นไรแต่ว่า
แล้วแล้วหนูได้ใช้ได้ได้
เออเรารู้สึกไงพอเปิดออกมาแล้วอะ
ได้ได้ใช้
ลองแล้วครับแต่ว่าจริงๆผมอะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไรก็อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นแล้วแต่ละแต่ละวันอยู่บ้านก็มีอยู่แต่ตอนกลางคืนครับเพราะว่าตอนเช้าก็ต้องออกมา
ได้ใช้
กลัวรบกวน
ทำงาน
แล้วก็เอากลัว
<laughs> ใช่ไหมเสียงดัง
ไม่กล้าใช้ตอนกลางคืนใช่ครับวันนั้นน่ะครั้งแรกเลยก็คือใช้ตอนกลางคืนต้องก็
ร้องแล้วข้างบ้านได้ยิน
เออ
เลยต้องหรี่เสียงแบบให้มันเบาๆไม่งั้นเดี๋ยว
เออ
ไม่ใช่ต้องข้างบ้านหรอกครับเอ่อคุณพ่อคุณแม่จะตื่นมาด่า
เออเออ
ถ้าใช้เสียงดัง
ทำไมพี่ซีถึงเลือกซื้อใหม่ให้อ่ะ
ก็เห็นเห็นหนูชอบร้องเพลงครับ รู้สึกว่าคือแอมตัวนี้มันสามารถปรับ การร้องหรือว่าเสียงหรือว่าลองจูนเล่นหรืออะไรสนุกสนุกเพราะว่าหนูชอบร้องเพลงเวลาถ้าเราซ้อม ปากเปล่ากับไมค์อะคือมันต่างกันนะหรือว่าเราอยู่บน stage ที่ใช้ไมค์กับร้องปากเปล่าอะมันคนละ feeling ก็จะได้แบบจำ feeling ได้แม่นยำมากขึ้น
ซ้อมเลย
หรือว่าหัดเสียงอะไรที่แบบว่าหนูอยากหัดหรือว่าเทคนิคอะไรที่หนูอยากร้องกับไมค์มากขึ้น มันจะได้แบบฟลอขึ้นในแบบว่าอาชีพหนูศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
หนูใฝ่ฝันน่าจะมีคอนเสิร์ต
ใช่ก็จะใช้อันนี้แหละครับบางทีอาจจะฝึกเต้นอยู่กับไมค์ก็ได้
ใช่ เฮ้ยแต่แบบ คลิปคลิปหนูน่ารักมากเลยนะ
หึ
ดูแล้วก็ยิ้มไปคลิปเปิดของขวัญนะ
อ๋อ ใช่ครับทำคลิปด้วย
เดี๋ยวถ้ามีอนาอนาคตเดี๋ยวเปิดสตูดิโอให้ record
บุญทุ่มจังเลยพระคุณ
อันนี้พูดเล่นอันนี้พูดเล่นไม่แต่เป็นไปได้ก็อยากให้หนูมี
ฝากฝาก
มันอยู่ใน YouTube นะ
ฝากบันทึกไว้ด้วยนะครับสักวันหนูจะเอาคลิปนี้มาโชว์
เปิดสตูดิโอให้ซ้อมฝึกร้องเพลงเหรอ
จริงเหรอ
แล้วก็ทุ่มทุ่มทุ่มให้คอนเสิร์ตใหญ่เลยเนาะที่ที่เคยขอเป็น
เออ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์ใหญ
สปอนเซอร์ใหญ่
สปอ่นเซอร์ใหญ่ครับผม
เออเราเราลองลองเปิดค่ายเพลงให้เขาไหมเป็นศิลปิน
โอ้โห
ครับผม
เบอร์แรกเบอร์แรกอย่างเงี้ยในใจ
เป็นสปอนเซอร์ได้แต่ความสามารถเราไม่ถึงขนาดนั้น
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝาก
ฝาก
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 สี่ อี พี
ครับก็ วันนี้นะครับ Cutie Pie to You ก็เป็น Cutie Pie ภาคพิเศษครับก็เหมือนภาคสองแหละ
ครับ
ก็วันนี้ on air เป็น อี พี แรกแล้ววันนี้วันที่ เจ็ด มกราคมครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมี อี พี สอง สาม สี่ on ไปทุกวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มตรงที่ช่อง
ครับ
YouTube Mandee Channel เลยครับ
ใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยมาดูกันนะครับว่าบทสรุปของตัวทุกตัวละครจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากด้วยครับผม
ใช่ครับ
อย่าลืมปั่นเทรนกันด้วยครับผม
ฝากด้วยครับ
วันที่หก
อ้าว สี่ห้าว้าวหกมกรา จำวันผิดหนูพูดวันที่เจ็ดเอา
เมื่อกี้หนูพูดว่า
อะไรนะ
หนู
อะไรนะ
วันที่หกมกราครับผม
พูดวันที่
วันนี้ไงวันที่
วันที่หกมกราครับ
อ้าวหนูฟังใหม่หนูฟังใหม่
อ่ะหนูฟังใหม่ละกัน
เอออ่ะ
ครับ ก็วันนี้วันที่หกมกราครับ Cutie Pie to You อี พี แรก on แล้วครับ ก็มาดูพร้อมกับแฟนๆทุกคนเลย ก็ฝาก อี พี หลังจากนี้ด้วยครับ อี พี สอง สาม สี่
ครับผมก็อย่าลืมมาปั่นเทรนนะครับทุก week เราก็จะมาเล่นเทรนกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานนักแสดงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังด้วยนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผมพวกเราก็รออยู่เหมือนกันนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
ครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
เต้นเลย ต้องเต้นนะ
ให้มันแบบ โอเค นุนิวกับพี่ซีนะกล้องนี้นิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนุนิว กล้องนี้หน่อยค่ะ
เปิดเพลงเซิร์งได้เลย
อ่ะกล้องพี่นะกล้องพี่นะ อ่า อ่า มองตาให้พี่หน่อยครับมองตา เอาทำไมมีไม้ตามอ่ะ